พระเอกหนุ่มโชว์ภาพหายาก เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้กันอย่างแน่นอนสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ เขาเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยเฉพาะละครที่แสดงร่วมกับอุรัสยาสเปอร์บัน เช่น ดวงใจอัคนี และเกมร้ายเกมรัก รวมถึงเป็นผู้นำเสนอภาพยนตร์โฆษณาสินค้าต่างๆ มากมาย เข้าร่วมในกิจกรรมรณรงค์ด้านสังคม งานการกุศล เช่น เป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์เชิญชวนชายไทยคัดเลือกทหารให้กับกองทัพบก การได้รับเลือกจากสภากาชาดไทยเป็นทูตรณรงค์เผยแพร่ความรู้ต้านภัยมะเร็งเต้านม ในปี 2554 ถึงปี 2555 ได้รับเลือกจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชานานาชาติเป็นต้น และได้มีผลงานการพากย์เสียงการ์ตูนและได้รับรางวัลงานดีเด่นในวงการบันเทิงหลายรางวัล เดินทางกลับไปเยี่ยมญาติฝั่งคุณพ่อที่ประเทศญี่ปุ่นสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะกับแม่แก้ว ล่าสุด ณเดชน์ได้ออกมาโพสต์ภาพของพ่อโยชิกับแม่แก้วสมัยหนุ่มสาวให้ได้รับชมกัน แม่แก้วสวมใส่ชุดกิโมโน ส่วนพ่อโยชิสวมใส่ชุดสูท และต้องบอกเลยว่าคุณพ่อและคุณแม่นั้นสวยหล่อแพ็คคู่กันเลยทีเดียว หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันเพียบ